ใช่เปล่า
หินไหน ไปดูดิไปดูดิไปดูดิ ใช่ป่ะไปดูดิดูใกล้ดิระวังระวังระวัง ค่อยๆย่องเข้าไปกิ๊กอย่าเพิ่งย่องเข้าไปเต็มเต็มที่นะ กิ๊กกางเกงต้นไม้นี่ไงไปดูดิ
นะ
เออ ไปดูดิ
รองเท้าก็เนี่ย
เฮ้ยถือกล้องพี่หน่อยถือกล้องพี่หน่อย ต้นไม้ เฮ้ยต้นไม้นี่เหรอ ต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ต้นไม้เป็นไร ต้นไม้เป็นไร ต้นไม้เป็นไรฮะตื่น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 ต้นไม้ลุกขึ้น รองเท้าไปเดี๋ยวรองเท้ามารองเท้ามา
นี่วะ
เอามา เอามาหน่อยนี่ไงเนี่ย สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี่ป้านาอาทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมผมแฝดเล็กครับผม
ผมกิตนะครับ
ผมกับน้องชายขึ้นมาตามหาตัวน้องต้นไม้ทุกคน ตอนนี้น้องต้นไม้ ได้หายตัวไปจากบ้านมันมาทุกคนนะอ่านี่ก็บ่ายโมงทุกคนนะ ต้นไม้ยังไม่กลับบ้าน แล้วหายไปตั้งแต่เช้าเช้ามืดทุกคนผมตื่นมาผมไม่เจอต้นไม้บนที่นอนเนี่ยว่างเปล่า ออกจากบ้านตั้งแต่ตอนไหน ผมก็เลย โทรบอกยายยายบอกว่ายายไม่รู้ยายอยู่กับพ่ออยู่เฝ้าพ่อที่โรงพยาบาลนะ เลยบอกน้องชายว่าต้องไปตามหาตัวต้นไม้นะไม่งั้นไม่ได้เพราะว่าตอนเนี้ย มันบ่ายโมงแล้วทุกคนบ่ายโมงแล้วต้นไม้ยังไม่กลับบ้านเลย ผมกับน้องชายเลยเข้ามาในป่า แล้วไปถามลุงเลี้ยงผีว่าลุงเลี้ยงผีครับตอนนี้น้องต้นไม้เขาหายตัวจากบ้านไม่รู้ไปไหนผมไม่รู้ลุงบอกว่าลุงไม่แน่ใจนะแต่ลองมาดูที่ ที่เก่าน้องต้นไม้ก่อนก็คือที่ผมมาเจอน้องต้นไม้แรกๆเลย ทุกคนไปตามหาตัวต้นไม้กันตอนเนี้ยผมเริ่มจะเป็นห่วงน้องอะกลัวน้องเป็นอันตรายนะทุกคนนะเดี๋ยวขอมาดูที่ที่แรกก่อนที่ลุงน้องพีบอกนะไปกิด
ไป
คน เดี๋ยวผมจะเดินทางเข้าไปป่าเพื่อจะหาริมน้ำนะเพราะว่าที่เก่าน้องต้นไม้เนี่ยจะติดกับ ริมน้ำเลยแต่ต้องเดินเข้าป่าไปก่อน ภาวนาพี่พี่ภาวนาขอให้น้องอย่าเป็นไรเพราะว่า ตอนเนี้ย ผมเป็นห่วงน้องมากๆเลย ตั้งแต่เช้ามืดผมหาน้องไม่เจอ จนกระทั่งตอนบ่ายเนี่ยน้องยังไม่กลับบ้านผมเลยรีบออกมาตามหาน้องก่อน ผมไม่รู้ว่าน้องจะเป็นตายได้ดีไงทุกคนนะ คิดเดินระวังระวังนะคิด
อือฮึ
ขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา คุ้มครองน้องต้นไม้เถอะ
เป็นดีพี่คุ้ม
ใช่คนนี้พี่คุ้มครองแล้ว ถ่ายกันเร็วๆทุกคนนะเพื่อเจอน้องต้นไม้ระหว่างทางจะได้แบบไม่ต้องหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายนะ ใช่ไหมดอกไม้นี่สวยไหม ต้นไม้
ดังดัง
ต้นไม้
ไม้อยู่ไหน
ต้นไม้
ต้นไม้
อีกประมาณ พันเมตรทุกคนก็ถึงจุดที่เป็นที่เก่าของต้นไม้แล้ว ต้นไม้
ต้นไม้
ป่าลงมาป่า ต้นไม้ อยู่ไหน
ต้นไม้อยู่ไหน
ทุกคนเรา ก็คือประเด็นคือมันเป็นวันเสาร์อะทุกคน วันเสาร์อะน้องต้นไม้ควรจะอาอยู่บ้านเพื่อจะมาเข้าป่ากับผมหรือไม่ก็ช่วยงานแม่ผมที่ไร่นะ แต่ผมดันต้องมาตามหาตัวน้องเพราะว่า น้องไม่อยู่บ้านทุกคนตั้งแต่เช้ามืดแล้ว ต้นไม้ ต้นไม้อยู่ไหน กิจ วันนั้นที่พี่มาคนเดียวใช่ป่ะ
อือฮึ
พี่เจอกระสอบ ปริศนาไม่รู้เป็นอะไรมันเหม็นมาอยู่ตรงที่เก่าต้นไม้อะ แล้วลุงผีบอกว่าให้มาตามหาที่นี่แล้วจะเจอกับแล้ว ไอ้กระสอบมันอยู่แบบนี้
ไม่รู้ดิ
มันเหม็นเน่ามากเลยอะ ต้นไม้
ถ้ามาไม่เจอก็น่าจะโดนอะไรหิ้วไปกินแล้วล่ะ
ไอ้กระสอบนั่นนะ
อือ
ก็น่าจะมีส่วน แต่ตอนนี้ขอให้ต้นไม้อย่าเป็นอะไรเถอะสาธุ ต้นไม้ นี่ก็ถึงห้วยแล้วเดี๋ยวเราลงห้วยแล้วก็ลง ลงไปตามห้วยเลย
ต้นไม้
หนาม
ต้นไม้ อยู่ไหน
ต้นไม้ ต้นไม้ไปไหนวะ ไปเจอน้องบอกจิ
ใกล้ถึง สกยาย
ห้าร้อยเมตรห้าร้อยเมตร นี่เดินไปตามน้ำแล้วก็ถึงแล้ว แต่ตอนนี้ทำไมมันเงียบเลยวะพี่บ๊อบไม่มีเสียงตอบรับเลย มีน้ำไหมขอกินน้ำไหมเลย ขอกินน้ำไหมในกระเป๋าอ่ะ เดี๋ยวผมขอนั่งกินน้ำมานะ ขอให้เจอตัวน้องเธอสาธุ นั่งกินน้ำมาก่อนเพราะว่าเราก็หมดแรงเหมือนกัน เดินมาไกลแล้วเหมือนกันทุกคน
ต้นไม้
ผมว่าจุดนั้นอะ จุดที่เคยเจอต้นไม้ที่แรกเลยอะผมคุยกับอยากว่าจะมา ต่อเติมให้มันดีขึ้นเพื่อเป็นที่พักใหม่ให้เรา เวลาขอเจ้าที่ทางเจ้าป่าเจ้าเขาคุ้มครองแล้วก็ดูแลน้องต้นไม้ผมด้วยเถอะ ไปทุกคน
เดินทางกัน
เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดจะค่ำนี่ก็บ่ายโมงแล้วไปกิด กิดถึงแล้วกิด ถึงแล้วถึงแล้ว นู่นทุกคน จุดนู้นนะเป็นที่ที่ผมเคยเจอน้องต้นไม้นะ ไปกินนะ เหมือนจะไม่มีนะไม่อยู่เหรอ เฮ้ย ถ้าหาจุดนี้ไม่เจอผมต้องไปหาจุดอื่นแล้วนะ ที่ไร่ก็ไม่อยู่ เพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าไปไหนไม่ไปหาเพื่อนๆด้วย ผมเดินไปถาม เฮ้ยกิดกระสอบก็ไม่อยู่นี่
น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ
กระสอบถุงนั้นไม่อยู่แล้วพี่พี่
น่าจะโดนอะไรให้ไปกินแล้ว
อือ ไม่อยู่เนี่ยกิด กระสอบไม่อยู่ต้นไม้ก็ไม่อยู่ ถึงแล้วพี่พี่ ไม่อยู่อ่ะ กิจต้นไม้ไม่อยู่อ่ะ นี่กิจนะพี่เจอกระสอบตรงนี้กิจแล้วพี่ก็เอาไม้อันนี้แหละเคลียร์
งั้นเจอกระสอบตรงไหน
ตรงนี้แหละ
กินอยู่ถาอันนี้เลยดิมันมีกลิ่นหรือติดอยู่เลยดิ
อืมเจอกระสอบไปไหนแล้ววะหายทั้งกระสอบเลยพี่ ถ้าพี่ดูคลิปจะเห็นว่า ผม ผมมาเจอตรงนี้แหละแล้วผมก็เอาไม้จิ้ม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  แต่ตอนนี้ต้นไม้ไปไหน
เหม็นเหรอ
อืมมีกลิ่นหน่อยๆต้นไม้ ต้นไม้อยู่ไหน ต้นไม้
แล้วจะเดินหา
เสียงไม้ไผ่เหรอ ต้นไม้อยู่นั่นเปล่า แต่ลุงพี่ก็บอกว่าให้มาตรงนี้นะ ลุงบอกว่าหยุดแถวๆนี้แหละ
น่าจะเอาลุงเข้ามาด้วยนะ
ลุงมาไม่ไหวหรอกลุงแก่แล้ว ไม่ใกล้ๆมันไกล <sighs> เต็ง โอ้ยเมื่อกี้
ลองหาดูก่อน
ทุกคนผมต้องตามหาน้องเรื่อยๆทุกคนนะผมไม่สามารถ ละทิ้งการค้นหาได้เพราะว่า ถ้าผมหากับน้องไม่เจอต้องตามคนอื่นมาช่วยหา เพื่อนๆที่รู้จักกัน กิจเดี๋ยวแยกกันหานะ แยกกันหา ต้นไม้
ไม่
ที่เมียตะโกนเรียกนะ ต้นไม้
ไม่
ผมกับน้องชายแยกกันหาแล้วทุกคน ต้นไม้อยู่ไหน อืมช่วยให้โคนเห็ดเมา ต้นไม้ เจอปะเกต ต้นไม้ ว่า ว่า อะไร
เนี่ยใครเนี่ยนอนอยู่เนี่ย
ใครอะ พี่พี่น้องชายผมว่าเจอใครไม่รู้นอนอยู่ทุกคนนะ ใคร
ตรงหินเนี่ยใช่เปล่า
ที่ไหน
เนี่ย
ไปดูดิไปดูดิไปดูดิ ใช่ป่ะไปดูดิดูใกล้ดิระวังระวังระวัง ค่อยๆย่องเข้าไปกี้อย่าเพิ่งย่องเข้าไปเต็มเต็มที่นะเดี๋ยว ไม่รู้เป็นใคร
นอนนิ่งเลยเนี่ย
ฮะ
นอนนิ่งเลย
ไหน เฮ้ย กี้กางเกงต้นไม้นี่ไงไปดูดิ
นะ
เออ ไปดูดิ
รองเท้าก็เนี่ย
เฮ้ยถือกล้องพี่หน่อยถือกล้องพี่หน่อย ต้นไม้ เฮ้ยต้นไม้ของนี่เหรอ ต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ต้นไม้เป็นไร ต้นไม้เป็นไร ต้นไม้เป็นไรฮะตื่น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 ต้นไม้ลุกขึ้นรองเท้าไปเดี๋ยวรองเท้ามารองเท้ามา
นี่วะ
เอามา แล้วมานอนนี่ไงเนี่ย เฮ้ยผีบังตาเหรอจิต
ผมไม่รู้
ทุกคน ผมมากับน้องชายเมื่อกี้ไม่เจอตรงนี้ตรงกระต๊อบก็ไม่เจอนะตรงข้างๆนั่นน่ะ
ขนาดมองขึ้นมาแล้วนะ
แต่ น้องชายผมเดินมาปุ๊บมาเจอ งงมากไม่รู้เป็นเพราะอะไรลุกลุกลุก ลุก มาไงเนี่ยฮะ ไป
ท้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยบอกเมื่อกี้เนี่ย
ไป ไปนั่งที่กระต๊อบก่อน ไปไปไป อันนี้อันนี้ โอ้ยโอ้ย ไป ค่อยเดินไปค่อยเดิน ส่งเขามา อ่ะใช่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  ระวังล้มระวังล้ม ไอ้ที่หลังพี่ที่หลังพี่ ที่หลังพี่
โอ้ย นี่ก็โล่งอกไปแล้ว เจอตัวนี้ก็โล่งอกไปแล้ว
พี่ถามน้องว่าน้องเป็นไร
เดี๋ยวเขาไปถาม
ไปแล้ว ฮะ เราไม่ไม่รู้ตัวใช่ไหม พี่พี่ครับ
ไม่มาได้ไง
น้องไม่รู้ตัวน้องไม่รู้เรื่องเลยน้องบอกน้องมาได้ไง
เริ่มจะแปลก
เออดิ ดูก่อนนะ น้องพี่ยันนี้ไว้ ยันไว้ถือไว้ ให้น้องแบบว่า สภาพจิตใจให้แบบให้มันกลับมาเหมือนเดิมนะ ต้นไม้มาตอนไหนเนี้ยได้กี่โมงอะ
ไม่รู้อีก
ไม่รู้ ทุกคนน้องออกมาโดยไม่รู้ตัวเราก็ไม่รู้ตัวเพราะว่าเรายังไม่ตื่น น้องออกมาเช้ามืดเลยทุกคนนะ แล้วก็มันนอนอยู่ใต้หินนั่นนะทุกคนไม่รู้ว่ามีอะไร รอบแรกอะเหมือนผีบางตาเขียนใช่ไหมเราเข้ามาเราเราส่องไม่เจอนะแต่พอ
แยกกันห้า
แยกกันหาเราต้องใช้ผมแยกไปหาก็เจอเป็น เหมือนโดนแกล้งอะเหมือนต้นไม้อะโดนบางตาไว้แล้วก็น้องชายไปเจอที่หลัง โอ้โหทุกคน น้องโอ้โหยุงกัดเยอะมากเลยนี่ อืม เอาเปรียวมา น้องพี่ไป เอาไว้ ให้น้องพักก่อนนะทุกคนนะน้องวอนน้องขอพักก่อน ยุงเยอะยุงเยอะ ยุงเยอะจะตายแล้ว พี่ทำไหม
ไม่ไม่
ต้นไม้เห็นมัน ต้นไม้ตามแม่มา
ตามแม่ไหน
เอา
ต้นไม้เห็นแม่
เห็นแม่ เห็นได้ไงแม่ทำไมไม่อยู่แล้ว
แม่พามา
แม่พามา
อ้าว
กิดน้องหมอน้องหมอตามแม่มาแม่พามา
เออ เริ่มจะแปลก
พี่พี เอฟ ซี ครับ ใช้วิจารณญาณการรับชมทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจริงหรือไม่จริง น้องบอกว่าน้องเดินตามแม่มาแม่พามาจูงมือมาด้วย เฮ้ยมันใช่เหรอ
แล้วเข้าบ้านได้ไงวะประเด็น
ใช่ไง เรียกน้องจะเรียกจากนอกบ้านหรือเปล่า อ่ะทำไมไทย ก็ เกี่ยวไหม ทุกคน เรานั่งคุยกับน้องก่อนเพราะว่า น้องบอกว่าน้องเหนื่อยน้องขอพักก่อน
เดินมาโคตรไกล
ไกลมาก กิดตั้งกล้องเลยนั่งคุยกับน้องกัน เฮ้ยทุกคนผมจุดไฟไล่ยุงก่อน ถ้าเป็นแม่จริงๆอ่ะไม่รู้จะทำแบบนี้ทำไมมาหาดีก็ได้ใช่ป่ะไม่ต้องทำแบบนี้ ผมกลัวจะแบบเป็นพวกผู้ผีปีศาจทุกคนนะ ก็ ต้องให้น้องระวังตัวมากกว่านี้ น้องหลงเชื่อง่ายไปไง
เราก็ เป็นห่วงด้วย
เออพี่ว่ามันตามหาต้นไม้แต่เช้าแล้วนะรู้ไหมรู้ป่ะรู้ป่ะเนี่ย ครับต้นไม้ครับ
หิวข้าวอีกเล็กน้องหิวข้าว
เออเออพี่รู้พี่รู้ เจ้าที่ทางเปล่าเขาขอบคุณจริงๆที่คุ้มครองน้องแล้วก็ วิญญาณตนใดที่แกล้งหรือว่า ทำให้น้องเป็นแบบนี้ก็ คงไม่ผุดได้เกิดนะคนนะผมบอกไว้เลย ปิดไฟแล้วยุงก่อนนะ
เยอะ
ต้นไม้แล้ว ต้นไม้เจอหน้าเขาไหม ฮะ อยู่ๆต้นไม้ตามมาเนี่ยแบบ มันแปลกมากๆเพราะว่าไม่ค่อยเป็นแบบนี้ไม่เป็นแบบนี้เลยเพิ่งจะเป็นนี่แหละ
นี่จะเป็นวิญญาณแม่เขาจริงๆ
ก็ไม่แน่ใจไงเพราะว่าน้องก็ไม่รู้ตัวเลยตามมาแบบว่าจำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากรู้แค่ว่ามีผู้หญิงพามาเหมือนแม่ แล้วพามาอย่างเงี้ยดีไม่เป็นไรไปนะทุกคนถ้าน้องเป็นอะไรไปขึ้นมานี่จบเลยนะ แย่นะผมนะตัวเลยนะใหญ่ก็ไม่อยู่อะ ไล่ยุงไล่ยุง โชคดีมากๆทุกคนที่น้องไม่เป็นไรนะน้องเป็นอะไรขึ้นมานี่ผมซวยนะ รู้สึกผิดมากเลย วันนี้ผมก็รื้อทิ้งไปแล้วด้วย แต่ว่าเนี่ยพี่มีแผนจะมาทำที่เนี่ยต้นไม้ให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมกลับมาแบบเป็นที่พัก อยู่ที่ริมน้ำไง
โอ้โหพระ
น้องออกก่อนนะทุกคนถ้าน้องเป็นอะไรขึ้นมานี่โอ้โห จะเครียดเลยอะแต่ดีที่น้องแบบแค่แบบว่า หลับไม่รู้ตัว อืม มาหาป้อมเหรอ มีต้นมันเหรอใช่ป่ะไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่ มันเดือมันเดือไม่ใช่
จะมาเป็นไงปวดหัวไหม ปวดหัวป่ะ ทุกคนน้องงงๆมึนๆนะเพราะว่า น้องก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันที่เป็นแบบเนี้ย ไปทำให้กินน้ำก่อน น้ำ ทุกคนครับตอนนี้ผมขอนั่งให้สติน้องแล้วก็ อ่า ความตกใจของน้องเนี่ยให้หายก่อนเพราะว่า น้องจะได้แบบว่าอาการดีขึ้นนะ ผมไปเจอน้องนอนเฮ้ยน้องชายผมไปเจอน้องต้นไม้นอนตรงนั้นอะ ช่องหินมันก็มิดชิดทุกคนแล้วมันไม่สามารถมองเห็นได้ถ้าไม่เดินเข้าไปตรงนี้ โล่งอกเลยทุกคนนะโอ้โหไม่งั้นนี่แย่เลย โอเคทุกคนเดี๋ยว นั่งคุยกับน้องก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับกันแล้วจะไปถามน้องอีกทีที่บ้านว่าเป็นไงบ้าง เพื่อน้องจะจำอะไรขึ้นมาได้นะจะไปบอกยายด้วยยายคงจะตกใจนะดูเลย ผมตกใจมากเลยทุกคนโอ้โห รีบออกมาหาแต่เช้าเลย
นั่นมาเช้ายังถึงขนาดนี้
ใช่ไง
ถ้ามาเย็นนี้
เดี๋ยวให้น้องนั่งพักกันทุกคนนะ เพราะเดินทางมาไกลมากเลยกว่าถึงที่จุดนี้
เย็นนี้เราว่าหาเจอแน่
ถ้าเย็นนี้คงจะแบบ มองเห็นยากมากเลย ต้องบอกเลยว่าผีบังตาชัวร์ มาไม่ต้องกลัวนะ พี่มาช่วยแล้ว หิวข้าวใช่ไหม โอ้น้องหิวข้าวนะ พี่กินน้ำปะ มากินน้ำไหม อ๋อเพื่อนเพื่อน น้องจะงงกับทำไมแบบเหมือนแม่มาหาแต่ทำไมทำแบบนี้หรือเปล่าผมผมก็อาจจะ เดาๆนะ ไป พี่ดีกว่าพี่ เดี๋ยวจะพาน้องกลับละ เดี๋ยวพาน้องกลับแล้วคนนะ เดี๋ยวมันจะมืดค่ำก่อนนี่ก็ บ่ายโมงสองโมงอะ สองสามโมงอะ โอเค โอเคพี่พี่ แล้วผมกับน้องชายและน้องต้นไม้เดินทางกลับละเพื่อจะไป ไปหาข้าวหาหาหาปลาให้น้องกินทุกคนนะ น้องหิวข้าวแล้วน้องงงงงเศร้าๆนะว่าทำไมแบบแม่มาอย่างนี้แล้วแบบ ทำไมมาหลอกเขาอย่างนี้ทำไมแบบ ไม่มาหาเขาดีๆหรือเปล่า ไปทุกคน